อันนี้คือเป็นช่วงที่แบบว่าจมดิ่งมากๆในช่วงที่เรียนนะคะ เราอิจฉาเพื่อนคนอื่นๆเหมือนกันนะคะ บางทีก็มีพ่อแม่มาส่ง บางคนก็ขับรถมา บางคนเขาก็ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหรูหรา แต่เราอะเราแบบไม่มีตังค์ แม้กระทั่งเงินจะมาที่มหาลัยก็ยังแทบไม่มีค่ะ รู้สึกน้อยใจที่แบบตัวเองไม่มีเหมือนคนอื่น รู้สึกน้อยใจในโชคชะตา แต่เล็กไม่เป็นเด็กที่แบบว่าไม่ดีไปติดยาหรือไปอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้สิ่งที่เป็นปมด้อยของเราอะค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็พยายามตั้งใจเรียน เราอะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ เราเลือกที่จะทำมาหากิน เราเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้ จริงๆแล้วชีวิตบางครั้งอะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่เชื่อเถอะค่ะว่าชีวิตมันจะเป็นอย่างที่เราทำ จากนั้นคือจนจบมหาลัยไม่เคยขอเงินพ่อกับแม่อีกเลยค่ะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันเราก็จะดูแลพ่อแม่ค่ะ